คนเยอะมากครับวันนี้ รถเยอะมากเป็นพิเศษมากกว่าทุกๆวันนะครับ
จะหาที่ไหนไม่ได้
ดูครับทางนั้นก็คน ทางนั้นก็คน คนเยอะมากเลยครับ เข้ามาในป่าแล้วคนก็ยังเยอะครับ ได้ปะครับ
เออไปไป
<laughs>
มาเลยด้วยค่ะ
เจอเห็ดละโงกครับขี่รถมาก็เจอเห็ดละโงกครับ
เจอเห็ดละโงก ตามทางค่ะโอ้ยลูกใหญ่อยู่ ดอกใหญ่อยู่ละโงกเหลือง
ดอกแรกแหวกหมานครับ อะไรนะเขาบอกอะไรนะเต็มตาพูนตา
ดอกแรกแหกมาคุณตามันมาด้วยจ้าคุณตาจ้า
มันมานะครับ ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปาย มิตรรักแฟนเห็ดสุภูสุคนนะครับ วันนี้ก็พบกับพวกเราเหมือนเดิมครับคสปห คณะสำรวจป่าเห็ด วันนี้ก็มีนัดที่ สุดซอยครับ ไม่รู้ว่าเขาไปกันหรือยังครับ เขาบอกว่าสุดซอย ผมตามไปถูกหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจครับ แต่ตอนนี้ ขี่รถมาถึงหลักหกแล้วก็เห็นเห็ดละโงกเลยลงเก็บแล้วก็เดินหา ดูสักหน่อยครับ โซนหลักหกครับตรงนี้ วันนี้ไม่ได้ผ่านหลัก ไม่ได้แวะหลักเจ็ดครับ แต่ผ่านอยู่ครับ มีหลักอยู่ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวหาหลักก่อน ตรงนี้มันเป็นโซนหลักหกครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เป็นโซนหลักหกครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าครับ เอ็ม ซี พี หก เห็ดละโงกครับ ก็เหลืออันบานที่หลัง เหลือจากที่เขาส่องทั้งคืนครับ <laughs> แล้วก็ภาคเช้าก็มา ก็เหลือแบบ อันสองอันอย่างเงี้ยครับ เห็ดพึ่งอะไรพึ่งตอง
ตอง ผึ่งตอง
มีทั้งเน่ามีทั้ง ตูมครับ
ผึ่งตองหรือผึ่งยูคาวะ
ตรงนี้กำลังพึ่งตองเลย
ผึ่งยูคาหรือผึ่งหวาน
พึ่งหวานพึ่งหวาน
ผึ่งหวานใช่ไหม
อืมตรงนี้กำลังตูมๆเลย
มันบอก จริง
นี่ไง นี่จริง เนี่ยพึ่งหวาน
จริงบอก จริงบอก
เอา เอา
อืมผึ่งยูคา
บอกยูคาก็เอาไป
ยูคาก็อร่อยนะคะผึ่งยูคายูคาดง ตรงไม่ชอบ เอาไปปราบไปก้อยอร่อย แซ่บหลาย
โอ้เห็ดละโงกขาวครับบานแล้วครับ ดอกใหญ่มาก พึ่งก่อแดงครับ
ยังหนกดี
อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรพวกผมเรียกนางแลแดง โอ้โหขาเสียวครับ โอ้ตรงนี้ก่อแดงสวยมากครับ
นอน
ตอนนี้ก็อยู่ตรงเขตบริเวณโซนหลักสี่นะครับ เห็ดตะไคร้ครับ มองไปเห็นละโงกไกลๆเลยครับ ละโงกเหลืองครับ สองดอกครับ ขึ้นแบบโล่งๆนะครับ เห็ดละโงกเหลืองครับพอได้เก็บอยู่ครับ พอได้เก็บเรื่อยๆอยู่ครับ ละโงกเหลือง ผึ้งข้าวหัวหยองครับตรงนี้บานแล้วครับ วันนี้แก่แล้ว อันนี้ก็แก่แล้ว ตัวนี้น่าจะได้อยู่ครับ แก่แล้วครับ อันนี้น่าจะได้ครับ ครับอันนี้ยังแข็งอยู่ครับ ละโงกเหลืองครับก็อยู่อย่างเงี้ยครับทีละดอก ดอกน้อยๆครับ คนเยอะมากครับ คนนั้นเข้าคนนี้ออกคนนี้ออกคนนั้นเข้าครับ ละโงกเหลืองครับอยู่โล่งๆเลยครับ พอได้เก็บอยู่ครับละโงกเหลืองวันนี้ นี่ ละโงกแดงครับเห็นแต่ไกลครับ คิดว่าไม่ใช่ครับ มาดูใกล้ๆอ๋อใช่ อันนี้ไข่อะไรครับไข่ละโงกหรือเปล่าครับ ป่านี้ต้องดูดีๆครับไข่แบบนี้ มีไข่หลายอย่างเดี๋ยวเจาะดูหัวกัน น่าจะใช่ไข่ละโงกครับ เดี๋ยวดูหัวก่อน ไม่น่าจะใช่แล้วครับ ไม่น่าจะใช่ไข่ละโงกแล้วครับ อ่าจริงๆด้วยครับ ไม่มีขาไม่มีอะไรเลยครับตันเลยครับ ต้องดูดีๆนะครับถ้าเป็นไข่ เหมือนกันเดะ ดูครับ เหมือนไข่ละโงกเดะ ขึ้นใกล้กันอีกต่างหาก เห็ดผึ้งขาวครับเดินเตะครับ อันนี้แก่ครับ อันนี้ยังได้อยู่ครับ ผึ้งขาวครับ ตรงนี้ดอกหนึ่งครับ ผมมองไปทางโน้นเห็น ละโงกเหลืองหนึ่งดอกครับ น้อยๆครับ เนี่ยครับ พอได้เก็บอยู่ครับละโงกวันนี้ น้อยจริงๆครับ ถึงเขตหลักห้าแล้วครับ เห็นเขาบอกว่าหลักโบราณอยู่ในป่าแต่ผมก็ไม่ไม่เข้าไปหาครับ เพราะว่ามัน เขาบอกว่าแถวนี้ก็ไม่ควรเดินครับ ตรงนี้เป็นเขตหลักอะไรครับ เข้ามาดูหน่อยครับ อ๋อ ตรงนี้เป็นหลักสี่ โซนหลักสี่ครับ อันนั้นคือเขาทำอะไรครับ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดินเข้ามาตามทางเดิน เหมือนเขาปักหลักอะไรนะ เป็นหลักเก่าที่มันจมไปหรือเปล่าไม่รู้ครับ เขาทำไว้เขาเอาไม้มา ปักไว้ครับ เห็ดผึ้งเข้าดงครับ ละโงกขาวครับบานหมดแล้วครับ ดอกเดียว โอ้โห ขา ยังได้อยู่ครับ ลวกขาวครับ โอ้โห เน่าทิ้งครับ เสียดายมากเลยครับ มาไม่ถึงครับนู่นไปถึงนู่นนะครับ เน่า
บ่ได้เลย
เจอละโงกขาวดอกงามๆบ้างแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห เจอแค่สองดอกครับ เจอแค่สองดอกแต่ก็ อื้อหือ ดูครับ สวยมากเลย น่าจะขึ้นสักสามสิบสี่สิบดอก <laughs> ได้สองดอกอยากได้สามสิบสี่สิบ นี่ครับโอ้ ได้เก็บดอกสวยๆแล้วครับวันนี้ ใกล้ๆกันตรงนี้ครับ บานเน่าแล้วครับสองดอก เห็ดผึ้งขาวครับ โอ้ยดอกกำลังสวยเลยครับ ดูครับ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับดอกงามๆเลยครับ ตรงนี้ดอกเล็กๆอีกดอกหนึ่งครับ เจอแมงกินไปแล้วขามัน ละโงกเหลืองครับโดดเด่นเป็นสง่าอยู่บนโพนเลยครับ โอ้ทำไมมีดอกเดียวเนี่ย สวยมากเลยครับ
จุ่มจุ่มเลยค่ะ
โอ้โหละโงกเหลืองตรงนี้ครับดอกกำลังจูมๆสวยๆเลยครับ
เอามีดมา จุ่มจุ่มเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ
ได้เก็บอันสวยแล้วครับวันนี้ มาถือให้
มีดมันใหญ่เกิน
กี่ดอกห้า
หก
หกตรงไหนอีกอัน
นี่ไงอยู่ข้างใต้นี่
เอาบ่
เออดอกใหญ่
โอ้มีใต้นั้นด้วยครับ
เจอไอ้นั่น
ติดราก ฝนตกบ่ ลม
ลง ค่ะสวยงามมากค่ะ
เห็ดตะไคร้ดอกงามๆไหมครับ อืมกำลังสวยนะครับ ผมเจอเห็ดปวกขาวเน่าทิ้งอีกแล้วครับ มันน่าเสียดายมากเลยครับดู ดูครับดู ดูครับ โอ้โหไปทางนู้นด้วย ตรงนี้ด้วย อ๋อสภาพไม่ไหวแล้วครับ เก็บไว้ทำเชื้อครับ โอ้มันน่าเสียดายมากเลยครับ เห็ดตะไคร้ครับดอกกำลังงามเลยครับ ดอกใหญ่ด้วย เห็ดปวกขาวครับ โอ้โห อันนี้ยัง ใช้ได้อยู่ครับ ไม่ไม่เน่าครับแต่ก็ บานนะครับ แต่ยังแข็งอยู่ครับ ดูครับ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ อืมมันน่าจะเยอะกว่านี้นะ อ๋อยังแข็งอยู่ครับ แต่แมงก็กินไปบ้างแล้ว อ๋อ ไปทางนู้นแมงกินแล้วครับ เหลือแต่รากครับ อืมมันน่าเสียดายนะ โอ้เหลือแค่นี้ครับ เจอเห็ดปลวกแดงครับดอกกำลังสวยนะครับ โอ้ขายาวอยู่นะครับ
เราไปปีรอบเลย เราไปปีรอบไปตั้งใบรอบนั้น เออ ทีนี้แบบโง่นู้โง่คือเคยดอกอ่ะนู้นู้ได้ ทางใบมันคะแนน
นู่นเนี่ยนะกรอมได้ติด ใน โอ้ใต้ดินยังไม่โผล่หมดครับ พรุ่งนี้น่าจะโผล่อีก พรุ่งนี้อีกแล้ว ถ่ายอะไรวะเนี่ย อ่าเนี่ยครับ นี่ครับ โอ้
กี่ดอกได้กี่ดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดอกครับ
ไม่ได้แค่นี้มีแค่นี้
โอ้ยทำไมไม่เห็นลายๆนะ ครับผม สรุปเห็ดวันนี้นะครับ ได้เยอะอยู่นะครับ นี่ครับป่าคะนามีตลอดครับ ละโงกครับ
อันนี้ลูกค้าสั่งนะ
อันนี้เขาเอาไปแล้วลูกค้าเอาไปแล้ว อันนี้เห็ด เห็ดพวกเห็ดเขียว เห็ดแดง เห็ดกอแดง
ข้างข้างล่างไอ้นั่นนะข้างล่างไอ้ปวกปวกแดงปวกขาว
เออใช่ได้ วันนี้ได้ปวกแดงกับปวกขาวด้วยนิดหน่อยครับ